สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอน
เจ๊ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะ ติดติดกันเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
เรามี ของเล่นใหม่อีกแล้ว
ของเล่นใหม่อีกแล้วนะฮะ
ของเล่นใหม่อีกคนนะ
อ่า นี่ถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านะที่แม่แอนบอกว่าแม่แอนมีของเล่นใหม่ซึ่งก็คือน้องไอรีนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ของเล่นอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ คือน้องเกดน้องกายมีน้องใช่ไหมคะคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วคือน้องอะไร
ไอเล
ไอรีน
ครั้งนี้เป็นน้อง
ติดติดกันเลยนะคะเนี่ยเออเดือนเดียวกันเนี่ยเออ
ห่างกันประมาณสิบสองวันได้
นะคะ เดือนเดียวกันนะฮะมีน้องคนใหม่แล้วชื่อน้องธารานะคะอันนี้เป็นน้องจากยังไงฮะไหนมามาฮะ
เป็นน้องของเป็นลูกของน้องสาวแม่แอนใครจำน้องภูผาได้บ้าง
อ๋อ อ่ามีน้อง
ภูผามีน้องชื่อธารา
น้องสาวอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเกดหนูมีน้องอีกแล้วเหรอคะ
ไอ้เย่
ฮะ
ทีมผักพวกหนูฉันเยอะเหลือเกิน
<laughs> กายกายเราไม่มีทีมผู้ชายเลยอะ
ก็ไอ้ภูผา
ฮะ
เดี๋ยวเอาภูผาเข้าแก๊ง
<laughs> อ่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเยี่ยมน้องธาราซึ่งเป็นลูกของอาอีของอาอีก็คือน้องสาวของของแม่แอนนั่นแหละ
ลูกลูกอีโอ
เขาคลอด
นะอี
อีโอ
วันตรุษจีนเลยนะคะเขาคลอดวันตรุษจีน
โอนะคะ อีกคนนึง อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องน่ารักไม่น่ารักยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนก็เจอรถติด <laughs> นี่มาโรงพยาบาลนี่ทำไมช่วงนี้มาแต่โรงพยาบาลเนาะเดี๋ยว
มาแต่โรงพยาบาล
ป่วย
เดี๋ยวกาย
นี้แหละ
ฮะเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยว
ป่วยเดี๋ยวแม่แอนป่วยเดี๋ยวคนนี้เกิดเดี๋ยวคนนั้นเกิดเออ
เดี๋ยวคนนู้นป่วยคนนี้ป่วยโอ้ยมาเยี่ยมกันวุ่นวายไปหมดนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่จะบอกว่าใครแบบไม่ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วยเข้า
อ่า
เดี๋ยวคนนั้นเกิดเดี๋ยว
โรงพยาบาลควรแบบหาหน้ากากใส่นะเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ป่วยแต่โรงพยาบาลมันก็แบบคนก็เยอะ
อ่า ยุคนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นยุคที่คนต้องใส่หน้ากากค่ะเข้าหากัน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าฝุ่นมันเยอะค่ะ
ไป
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวถึงโรงพยาบาลละนครธนเจ้าเดิมใกล้ๆบ้านนะฮะ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูน้องภูเอ้ยไม่ใช่น้องภูผาดิ
น้องทารา
น้องธารานะคะเห็นบอกว่าตัวใหญ่มากด้วยอ่า อ่า เอาละค่ะโรงพยาบาลนครธนนะคะ ที่เดิมอ่ะชั้นอะไรคะวันนี้
ดูก่อน ชั้นห้า
อ่า ชั้นห้าเอาแท่งหวยได้นะฮะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
โทรศัพท์เข้าอีกดูสิ ทำไมถึงอยากได้น้องสาวเขาบอกมา
เพราะว่ามันเป็นพักพวกหนูได้ไหมช่วยหนูช้อปปิ้งได้
เป็นบางพวก ช่วยหนูช้อปปิ้งโอ้ย
ไม่ต้องช่วยก็ได้มั้ง
อะไรนะกาย
อย่า อย่าอย่าถุงช้อปปิ้งเข้าปากตัวเองเลยไหม ใช่
<laughs> อะไรของกายเนี่ย
ได้
ฮะอะไรของกายเนี่ย
ช้อปปิ้งจะ
ฮะอ่ะไปชั้นห้าขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ช่วยหนู โอ๊ย เจ็บไม่เจ็บเลย
อ่า
ห้าหนึ่งหนึ่งทางนี้
ห้าหนึ่งหนึ่งทางไหน โอ้ยน้องธาราน่ารักจังเลยเอาไม่ใช่เหรอฮะไม่ใช่นะอ๋อ ห้าหนึ่งหนึ่ง ใครถูกหวยนะต้องมาแบ่งเลยนะห้าหนึ่งหนึ่งโอ้นี่ค่ะอีโอเจ็บไหมคะคุณแม่ฮะ
เจ็บแผลผ่า
โอ้เจ็บเหรอนี่เดินมาเองเลยเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งยืนได้แป๊บหนึ่ง
เหรออุ้ยแล้วอยู่คนเดียวเหรอ
พอดีเพื่อนเพื่อนไปหาภูผาภูผา admit อยู่
อ้าวเหรอ
ฮะภูผาเป็นไรอ่ะ
admit ตั้งแต่วันแรกที่หมูมาผ่าแหละเขาไข้ขึ้น
เอาเหรอโอ้ยคุณแม่
ก็เลย admit ไปเลย
แล้วใครเฝ้าอ้ำเฝ้าอ๋อสา
สาสา
เอาล่ะตอนนี้นี่เหรอคะน้องธาราธารานะคะ
เฝ้าน้อง อืม
ออกออกมากี่กิโลนะ
ผมเยอะมาก
สามโลสามค่ะสาม
หนักมากอ่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
คุณต้องบอกก่อนตอนแรกนะ
เงี้ร้องไห้แล้วอ่ะ ไม่ร้องอะเบะนิดนึง
อืมอ้าวอ้าวฝันร้ายฝันร้ายนิดหน่อย
เออ
ตอนแรกนะ จะออกเองใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
ตั้งใจจะผ่าเอง
สี่สิบวีคแล้วเป็นไงพอดีเลย
น้องเพิ่ง
นี่พอดีไหมโอ้
ก็พอดีค่ะแต่ว่าแต่ว่าโอ้ จะทำหมันอยู่แล้วก็เลย
อ๋อผ่าเลย
ผ่าเลย
โอ้ตอนแรกนะตอนที่ยังไม่ออกอ่ะท้อง
ไม่งั้นเจ็บ
ท้องใหญ่มาก
โอใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบใหญ่เวอร์เลยอ่ะ
ใหญ่จนอึดอัดแทนจะบอกว่าตัวกลมน่ารักมากเลย
ไหนเขาดูหน่อยนะ เอามาเล่นได้ไหมเนี่ย ทาราผู้ประดิษฐ์โอ้ย
ไปดูภูผากัน
ภูผาป่วย
เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมภูผา
<laughs> ภูผาป่วย
อ๋อตอนแรกนึกว่า
แล้วใครดูภูผาอ้ามเหรอ
อ้ำเดินขึ้นเดินลงสาอยู่กับอ้ำไม่อยู่กับ
<laughs> โอ้ยอ่ะดูดูดูท่าน
ไม่เจอลูกมาสองวันแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อื
แล้วสรุปป่วยเป็นอะไรอ่ะ
ม
ก็เป็นไข้แต่
เขาบอกว่าทำจากถั่วห้าชนิด
สิดูสิ
อ๋อ
โอ
ผมดำเนี่ย
้ ยดูสิผมผมเยอะมากเลยนะเนี่ย
ถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วขาว
อืม ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ใช่
แต่ตอนน้องกายนะน้องกายอ่ะ
อ้วนไปเยอะ
คออ้วนมากเลยอ่ะอืม
อ้วนไปเยอะ
อ้วนกลม ทำไงรู้ป่ะเวลาป๊าป๊าจะอาบน้ำอ่ะไม่มีคอป๊าต้องแบะต้องแงะมาถูอย่างนี้เลยอะตอนนั้นนะ
ปากเบะปะ ผมชอบขมวดคิ้วอ่ะ
นี่เฝ้าฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฝันร้ายมั้ง
ธารานี่นะ เป็นผู้หญิง แต่จริงๆกับป๊าว่าหน้าเหมือนผู้ชายมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่แล้วคิ้วบางนะ
ว่าไหม
คิ้วบาง
อืม ดูฟาง
แอดมิด
อุ้ยร้องไห้แล้ว เอ้า เอ้า น้องกายอย่าไปแกล้งเขาสิ
อืม
ฮะ แกล้งน้องทำไม
ไม่ได้แก้
<laughs> อะไรคะเนี่ยฮะ
วันเดียวกันเลย
โอ้นี่นี่เขา
ฉันเห็นเจอเขาอยู่แต่นึกว่าแบบอยู่บ้านไม่ได้
ถ่ายรูปตอน ห้องคลอดด้วยนะเนี่ยดูสินี่ค่ะที่นี่นะมีการบริการแต่งพ็อปด้วยนะโอ้โห
อ่า
ดูสิ เออ
ใส่
อือหือนี่ชื่อเขาชื่อเกรซนะเกรซฮะ
เจ๋งมาก
นี่ไงติดชื่ออยู่ข้างล่างนี่ไงเกรซ โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวเรายังไงคะเราจะไปพอดีน้องภูผาเมียภูผา
เยี่ยม ป่วย คือจะบอกว่า
<laughs> ได้น้องปุ๊บป่วยปั๊บ
เข้าโรงพยาบาลมา เดียวกับ
ที่คลอดเลยอือฮึ
โอ้ที่คลอดเลยก็คือ
อ่ะเขาอยู่ชั้นอะไร
เหมือนหนูเลยอยู่ชั้นเจ็ดป่วยตอนวันเกิด
ไป อ้าวเออวันเกิดโรงเรียนอ่ะ
วันเกิดตัวเองแล้วก็วันเกิดโรงเรียน
<laughs> ป่วยทุกสถานการณ์อ่ะไปเยี่ยมภูผากันอยู่ชั้นเจ็ดโรงพยาบาลเดียวกัน
เราลอง ปารู้ไหมไอตอนที่ไม่ได้ไป อืมวันเกิดโรงเรียนอ่ะร้องไห้แงเลย
อืมนั่นแหละใครใครเคยดูบ้างคลิปนั้นอืมลองไปดูกันนะ นี่ห้องเจ็ดสองศูนย์ไงไปเคาะประตูหน่อยก๊อกก๊อก
ศูนย์สอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ โหนี่นี่นี่
สวัสดียัง
เป็นอะไรป่วยเป็นอะไร
ลุกเร็วลุกลุกขึ้นเร็ว
<laughs> คาผ้าเลยป่วยเป็นอะไร
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับเร็ว
<laughs> เห็นน้องยังครับเนี่ย
ยัง
เร็วเร็วเร็ว
ยังเลยครับอ๋อ
เห็นแต่รูปปะ
อืม
ภูผาเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อยากอยู่โรงพยาบาลใกล้ๆหม่าม้าเหรอ
<laughs> คิดถึงหมามาไหม
ต้องรีบกลับ
ฮะ โอ้ย
อ้าว
คิดถึงหมามาไหม
คิดถึงหม่าม้าไหม
ฮะ
ตอบไอโอ้ย
ไอ
ไอคิดถึงหม่าม้าไหมครับ
คิดถึง I love you
เอ้า
ต้องอย่างนี้ ด้วยไอเสร็จแล้วก็อย่างนี้ใส่
I love you
I love you เอ้าอ๋อนี่ไอเพราะเป็นไอป่ะเนี่ย
เอาทำมือตาม
มีไข้เพราะไอแน่เลย
แม่ใคร
มีไข้
มีไข้ปวดหัวไหม ปวดหัวไหม
ปวดหัวไหมครับ
ปวดไหม อ่า ไออย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลย
นี่รถอะไรอ่ะอันนี้รถอะไรอ่ะ รถเทรน
ฮะ
รถเทรน
โทมัสอ่ะโทมัส
เขาบอกรถเทรน
รถ train
อ๋อ train โอ้โหอินเตอร์ <laughs> อันไหน bus อันไหน bus
อันไหน bus ชี้ให้ดูหน่อย
bus อ๋อ
อ๋อแล้วอันไหนโฟกลิฟต์อันไหน
อันไหน truck
forklift forklift โอ้ยไหนชูให้ดูหน่อยชูให้ดูหน่อยครับ
อ้า อันไหนรถสีเหลืองครับอันไหน truck
โฟกลิฟต์อ๋อเก่งมาก อันไหนอันไหนรถ
ฮะ
อันไหน truck
truck
ไม่รู้
รู้รู้รู้
อ่า
อ่านี่ truck
รถขยะแล้วอันนี้รถอะไรครับ
อันนี้รถอะไรครับ รถขนปูนเก่งมากปากแหลมเลย
รถปูน
แต่ว่าไหนรถไฟ ไฟงงเลย
ไม่งงหรอก
จากกูไปที่ต่อไม่เจอ
ฮะ
หาที่ต่อไม่เจอ
หาที่ต่อไม่เจอ หาที่ต่ออะไรไม่เจอครับ
โบกี้อีกอันหนึ่งอะ
อ๋อ หายไปแล้วเหรอหรือลืมเอามา
อยู่ที่บ้านเปล่า
ครูหาบัสอยู่ไหนบัส
อยู่ที่บ้าน เป็นไอ้นี่เลย เป็นขโมย
อยู่นี่
ขโมยไป มาแล้วคืออะไรก็โทษครู
เกือบไม่ทันเลย
ป้อนผลไม้เฮียกายเหรออุ้ยน่ารักจังเลยเฮียเคี้ยวไม่ทันเลยอะยัดเข้าไป เก่งมาก
อ่ะมาอีก
ชอบนะเนี่ยตัวเองไม่กินป้อนคนอื่น เอาจานขยับเข้าไปใกล้ๆน้องสิน้องไม่ถึง น้องมือซ้ายด้วยซ้ำ
โอ้
เอ้ยยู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 หล่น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 อ่ะมา
ตรงไปยัง
อีจิ้มให้หยุดหยุดหยุดครับปล่อยปล่อยก่อน
เละตรงไปเลย
อ่ะ
อ่ะป้อนเฮีย โอ้
โอ้ยน่ารักจัง ตบมือให้ภูผาคนเก่งหน่อยเร็วๆตบมือ
ตบมือ
อุ้ยน่ารักอ่ะภูผาครับ เจเจอ่ะ
ถ้าเราซื้อมือสองจะถูกไปอีกนะ
อยากซื้อเกมเล่นเจเจอยากซื้อเกมเล่นภูผามีตังค์ให้เจเจยืมไหมครับ มีไหมครับ ไม่มี แต่เอี้ยไปไหนหมดอ่ะ
แต่เอีย
ฮะ
เจเจขอซองหนึ่งเจเจ
ซองแดงๆอ่ะมาม่าเก็บไว้ไหนหมด เอาให้เจเจยืมได้ไหม ให้เจเจยืมตังค์ได้ไหม
เดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยวเอามาคืน
ฮะ ดูทำหน้า
เจเจขอกู้ภูหาหมื่นหนึ่ง
ได้ไหม กลับบ้านแล้วนะครับ bye bye นะ bye bye ไม่ให้กลับเหรอ ทำไมอ่ะ กลับแล้ว เหนื่อยแล้ว ได้ไหม กลับบ้านเราได้ไหมครับ กลับบ้านเราได้ไหมครับ หืม ได้ไหม ยีกลับแล้วนะ บาย ได้เหรอ เก่ง ได้ bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ กาย นั่งสบายเลยนะ
นั่งอยู่บนขอบปะ
โอ้ยโอ้ยขาอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์พอดีเลยเนี่ย ฮะ
โอ้ยอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบแรงดิ
กายออกไป
เหยียบแรงดิเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมา
มามา
ยันนะยันโกงนะบอกให้ อะไรลูกโอ้ย
กาย จัดการ
มา เราจะจูบกัน
เฮ้ย กินก่อนเร็ว เมื่อกี้สัญญาว่าไง กินเยอะๆ จะได้หายป่วยไวๆ จะได้หามามา อร่อยไหมครับ
แล้วถ้าไม่กินเลยนะ
อร่อยไหมครับ
จะป่วยไปยาว
ตีไก่พูดมาก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ไม่จับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมย่อย อ้ำ อ้ำอีกทีนึง อ้ำ โอ้โห เก่งที่สุดเลย
ก็ยังทำท่าเดิม
อ่าก็จบไปแล้วนะครับภาภารกิจเยี่ยมเด็กน้อยสองคน
แล้วก็จะไปอะไรต่อรู้ไหม
<laughs> อ่า อ่าไปบ้านมาต่ออ่ะ
บ้านมาเพราะวันนี้วันเกิดอาม่าพอดี
อ่า โอเคอ่ะบ๊ายบายค่ะ ใครรักน้องคนไหนนะ คนไหนน่ารักเม้นบอกด้วย
ภูผาภูผาสองคนเลย
<laughs> อ่าเอาคนเลยอ่ะบ๊ายบายค่ะ อีกทีนึง
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย